สวัสดีครับ วันนี้รายการเสิร์ฟความรู้จะนำทุกท่านไปพบกับสุดยอดคอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลกในปัจจุบันนะครับ โดยเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ทาง Google และ NASA ได้ร่วมกันทดลองสร้างคอมพิวเตอร์ระบบควอนตัมและตั้งชื่อมันว่า D-Wave 2X นะครับ ซึ่งได้ร่วมกันซื้อมาจากบริษัท D-Wave นะครับ โดยที่คอมพิวเตอร์ระบบควอนตัมนี่มีความเร็วสูงมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับคอมพิวเตอร์ PC ทั่วไปนะครับ จะมีความเร็วมากกว่าคอมพิวเตอร์ทั่วไปถึง 100 ล้านเท่าเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับ คอมพิวเตอร์ตัวนี้ถูกตั้งไว้ที่ศูนย์วิจัยทางอวกาศในสหรัฐอเมริการัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ พัฒนามาจากกลศาสตร์ควอนตัมในการประมวลผลนะครับ ถ้าเทียบกันง่ายๆนะครับ ถ้าใช้ PC ทั่วไปในการคำนวณผลจะต้องใช้เวลาถึง 10,000 ปีนะครับ แต่ถ้าใช้ D-Wave 2X จะใช้เวลาแค่ 1 วินาทีเองเท่านั้นนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับเสิร์ฟความรู้อย่าลืมกด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ